ก่อนอื่นเลยครับคุณผู้ฟังในวันนี้ครับผมต้องขออภัยจริงๆครับที่มาช้าไปนิดนึงผมพยายามจะมีคลิปวิดีโอลงทุกวันนะครับโดยตามเวลาปกติของทางช่องเราแล้วเนี่ยมันก็คือเวลา หนึ่งทุ่มสามสิบนาทีอาจจะมีบางวันครับที่เป็น สองทุ่มครึ่งหรืออาจจะเลทไปถึง สามทุ่มครึ่งต้องขออภัยจริงๆครับภารกิจรัดตัวจริงๆ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องราวของคุณนิก เรื่องที่คุณนิกเล่าให้ผมฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องของห้องเช่าห้องหนึ่งที่คุณนิกเองได้เช่าอยู่ในตอนที่เข้ามาทำงานกรุงเทพกับเพื่อนครับ ในสมัยนั้นครับรู้สึกว่าจะช่วงประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ กว่าๆก็นานพอสมควรเหมือนกันครับคุณผู้ฟังในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าไปแล้วสิบกว่าปีได้แล้วครับแต่เรื่องราวที่คุณนิกเจอเนี่ยคุณนิกเองก็ยังจำฝังใจไม่ลืมเลย ย้อนกลับไปครับคุณนิกเองมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งเพื่อนคนนี้เป็นคนบ้านเดียวกันกับคุณนิกนะครับในตอนที่เพื่อนเขากลับมาเยี่ยมบ้านที่สกลนครครับเพื่อนเขาเองก็เล่าเรื่องที่ทำงานให้ฟังเพื่อนของคุณนิกคนนี้ครับเขาย้ายไปทำงานที่กรุงเทพแล้วประมาณปีหนึ่งตอนที่เพื่อนกลับมาที่บ้านเนี่ยคุณนิกเองก็เห็นฐานะของเพื่อนค่อนข้างจะดีขึ้นจากเดิมมากครับ ต้องบอกคุณผู้ฟังก่อนนะครับที่สกลนครในปีพ.ศ. ห้าสิบ กว่าๆเนี่ยด้วยการงานแล้วก็อาชีพที่นั่นเนี่ยมันไม่ได้มีหลากหลายเหมือนปัจจุบันนะครับไม่ได้เป็นแหล่งลงทุนของนักลงทุนต่างประเทศไม่ได้มีโรงงานมากมายไม่ได้มีนิคมอุตสาหกรรมสมัยนั้นชาวบ้านที่อยู่ที่สกลนครส่วนใหญ่ก็จะทำไร่ทำนากันครับมันไม่ได้สะดวกสบายเหมือนสมัยนี้เป็นเหตุผลครับที่ชาวอีสานส่วนใหญ่หรือว่าพี่น้องทางภาคอีสานเนี่ยย้ายรกรากหรือว่าเข้ามาทำงานที่กรุงเทพนับตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมาพอคุณนิกเห็นเพื่อนคนนี้ครับมีเงินเพิ่มขึ้นหลังจากที่ไปทำงานได้ประมาณปีเดียวเนี่ยคุณนิกเองก็เลยถามเพื่อนไปเรื่องเกี่ยวกับที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพครับ และการตัดสินใจมาทำงานในกรุงเทพกับเพื่อนในครั้งนี้ครับมันก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ในตอนที่คุณนิกเข้ามาที่กรุงเทพแรกๆครับคุณนิกเองก็ไม่ได้ทำงานที่เดียวกับเพื่อนสนิทคนนั้นหรอกนะครับคือทำงานในโรงงานใกล้ๆกันที่อยู่ในซอยเดียวกันทำเกี่ยวกับพวกพลาสติกขวดบรรจุภัณฑ์อะไรทำนองนั้น แต่ว่าหอพักที่คุณนิกอยู่ครับเป็นหอพักเดียวกันกับเพื่อนคนนั้นคนที่แนะนำให้เข้ามาทำงานในกรุงเทพนั่นแหละ หอพักแห่งนั้นครับคุณนิกเช่าห้องเป็นห้องพักเล็กๆอยู่ในซอยประชาอุทิศ พอเข้ามาในซอยประชาอุทิศซอยนั้นแล้วหอพักคุณนิกจะอยู่เกือบสุดซอยเลยในหอพักแห่งนั้นครับจะมีคนเช่าเต็มเกือบตลอดเวลาและส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นคนงานต่างด้าวเป็นพม่าบ้างเป็นกัมพูชาบ้างนะครับที่เป็นแบบนั้นเนี่ยก็เพราะว่าห้องเช่าที่เนี่ยมันราคาถูกที่สุดในแถบนั้นแล้วแล้วก็อยู่ใกล้ที่ทำงานมากๆคุณนิกเองก็เลยตัดสินใจเช่าอยู่ที่นั่น ในช่วงแรกที่คุณนิกอยู่ที่ห้องเช่าห้องนี้ครับคุณนิกคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ตัวเองเนี่ยนอนไม่หลับเพราะว่ามันแปลกที่แต่คุณนิกเองก็เริ่มมาจับสังเกตได้คือในกลางดึกของทุกคืนเนี่ยพัดลมเพดานในห้องมันจะมีอาการกระตุกแล้วก็เหมือนมันช็อตครับใบพัดที่พัดอยู่มันจะสั่นแล้วก็หยุดกลางดึกเป็นเวลาสิบนาทีตลอดเลย ในตอนแรกที่เห็นเนี่ยคุณนิกคิดว่ามันเป็นเพราะว่าพัดลมเพดานในห้องมันเก่า คุณนิกสังเกตไปสังเกตมาถึงมารู้ครับว่าการหยุดของพัดลมเพดานเนี่ยมันผิดปกติเพราะว่าใบพัดของพัดลมตัวนี้ครับมันจะหยุดหมุนทุกวันในเวลาตีหนึ่งสิบนาทีและพัดลมมันก็จะหยุดถึงเวลาตีหนึ่งยี่สิบนาทีเท่านั้นและมันก็จะหมุนต่อเองและในช่วงเวลาสิบนาทีที่พัดลมมันหยุดหมุนไม่ว่าจะปิดเปิดใหม่กี่ครั้งพัดลมมันก็จะไม่ติดต้องกดสวิตช์เปิดค้างเอาไว้ครับพอครบสิบนาทีแล้วมันก็จะหมุนของมันเอง และที่บอกว่ามันผิดปกติเนี่ยเพราะว่าพัดลมมันหยุดเวลาเดิมทุกวัน คุณนิกเองเขาเป็นคนขี้ร้อนครับช่วงสิบนาทีที่พัดลมหยุดหมุนคุณนิกเองก็จะตื่นเสมอจนคุณนิกเองต้องแก้ปัญหาด้วยการไม่ใช้พัดลมเพดานของห้องเช่าห้องนั้นพอเงินเดือนออกในวีคแรกเนี่ยคุณนิกเองก็ซื้อพัดลมตั้งพื้นมาใช้ตั้งหากเลยตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วมันหลับต่อยากครับ คุณนิกเลยต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบนั้น หลังจากนั้นครับด้วยความที่คุณนิกกับเพื่อนอยู่หอพักด้วยกันก็เลยมีการนัดดื่มกันบ่อยยิ่งอยู่นานก็ยิ่งรู้จักคนเยอะพาเพื่อนมาดื่มกันที่ห้องคุณนิกเนี่ยแหละครับคุณนิกจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยนั่งดื่มกันอยู่สี่คนรวมตัวคุณนิกด้วยพอดื่มหนักเข้าหนักเข้าก็กลับบ้านกันไม่ไหวคุณนิกก็เลยให้เพื่อนนอนที่หอพักคุณนิกก็เลยให้เพื่อนนอนที่ห้องของตัวเองเนี่ยแหละครับเปิดทั้งพัดลมตั้งโต๊ะแล้วก็เปิดทั้งพัดลมเพดานตัวนั้นด้วย ในกลางดึกของคืนนั้นครับในระหว่างที่คุณนิกนอนหลับอยู่คุณนิกก็ได้ยินเสียงเพื่อนคนหนึ่งที่นอนข้างๆร้องตะโกนโวยวายขึ้นมาเหมือนกับว่าเพื่อนคนนั้นเขาตกใจอะไรสักอย่างคุณนิกตื่นขึ้นมาแล้วก็หันไปถามเพื่อนในทันทีว่ามึงร้องทำไมเนี่ยคนกำลังนอนอยู่ คำตอบที่ได้จากเพื่อนคนนั้นครับก็คือเพื่อนเขารู้สึกร้อนก็เลยลืมตาตื่นขึ้นแต่พอลืมตาตื่นขึ้นมาปรากฏว่าเห็นร่างของผู้ชายคนหนึ่งกำลังห้อยตัวอยู่ที่พัดลมเพดาน คุณนิกก็เลยบอกเพื่อนไปครับว่าตัวเขาเนี่ยน่าจะเมาจนตาฝาดเพราะว่าคุณนิกเองอยู่ห้องเช่าห้องนี้มานานแล้วครับแล้วก็ไม่เคยเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้เลยด้วยสรุปแล้วคืนนั้นทั้งคืนเพื่อนคนนั้นเขาก็นอนไม่หลับนะครับแล้วคุณนิกเองที่เป็นเจ้าของห้องเนี่ยก็ต้องมานั่งอยู่เป็นเพื่อนเขาอีกนั่งไปนั่งมาพอไม่มีอะไรทำก็เป็นอันว่าดื่มต่อกันอีกยกหนึ่ง ในตอนนั้นคุณนิกเองก็มองนาฬิกาครับเวลามันประมาณตีหนึ่งกว่าๆหากเพื่อนคุณนิกรู้สึกร้อนก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร อย่างที่บอกไปครับคือพัดลมเพดานห้องคุณนิกเนี่ยมันจะดับตอนตีหนึ่งสิบนาทีถึงตีหนึ่งยี่สิบนาที ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรคุณนิกเองก็ยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน หลังจากนั้นครับเรื่องแปลกๆในห้องของคุณนิกมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆเวลาคุณนิกไม่อยู่ห้องครับที่กลางห้องตรงตำแหน่งของพัดลมเพดานเนี่ยมันชอบมีเหมือนกับคราบน้ำมันของพัดลมหยดลงมาที่พื้นยิ่งพื้นในห้องมันเป็นเสื่อน้ำมันด้วยครับมันยิ่งทำความสะอาดยากมากๆพอหนักเข้าหนักเข้าคุณนิกเองก็เลยแจ้งป้าเจ้าของหอพักให้แกเข้ามาดูพัดลมในห้องหน่อยพอคุณนิกบอกป้าแกไปครับว่าพัดลมมันเก่าจนน้ำมันมันหยดหมดแล้วคุณนิกเองต้องเอากระป๋องนมมาลองตลอดเลย พอบอกป้าแกไปแบบนั้นครับป้าแกเองก็ทำเสียงเหมือนกับว่าไม่อยากคุยพูดปัดๆไปบอกว่าอยู่ได้หรือเปล่าถ้าอยู่ไม่ได้ก็รอห้องอื่นย้ายออกก่อนและคุณนิกค่อยย้ายเข้า คุณนิกในตอนนั้นพอได้ยินคำตอบแบบนั้นก็ชักเอะใจครับแค่บอกว่าน้ำมันพัดลมมันหยดเองจะให้ย้ายออกซะงั้น ท้ายที่สุดครับป้าแกเองก็คงทนความเร้าหรือของคุณนิกไม่ได้รวมความว่าเดี๋ยววันหยุดนี้เนี่ยป้าแกจะตามช่างมาดูให้และเวลามันก็ผ่านไปหลายวันตอนที่ป้าแกพาช่างมาดูเนี่ยมันตรงกับสิ้นเดือนที่ป้าแกจะต้องมาเก็บเงินค่าเช่าห้องพอดีวันนี้เนี่ยแหละครับที่ป้าแกดูมีพิรุธสุดๆเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณนิกเรียกป้าแกให้เข้ามาดูคราบน้ำมันที่หยดในห้องเรียกยังไงป้าแกก็ไม่ยอมเข้ามาในห้องครับเหมือนกับว่าป้าแกกลัวอะไรสักอย่างป้าแกได้แต่สั่งให้ช่างที่ตามแกมาด้วยเนี่ยเข้ามาดูพัดลมในห้องของคุณนิก สรุปแล้วช่างเขาบอกว่าลูกปืนที่คอพัดลมมันน่าจะแตกมันก็เลยมีคราบจาระบีไหลออกมาในตอนนั้นคุณนิกเองก็งงนะครับคราบจาระบีไหลมันไม่น่าเป็นไปได้ครับเพราะว่าจาระบีเนี่ยมันจะข้นๆเหนียวๆลักษณะมันจะคล้ายกับยาหม่อง แต่ที่คุณนิกเห็นในห้องเนี่ยคือมันหยดเป็นน้ำมันสีเหลืองๆช่างที่เข้ามาดูพัดลมเนี่ยเขาก็เลยบอกคุณนิกว่ามันต้องถอดออกไปซ่อมคุณนิกก็เลยถามป้าเจ้าของห้องไปครับว่าจะเอาออกไปเลยไหมแต่ป้าแกก็บอกนะครับเดี๋ยวขอไปคุยราคากับช่างก่อนแล้วยังไงเนี่ยจะนัดวันมาถอดอีกทีซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของป้าแกครับคุณผู้ฟังเพราะว่าคุณนิกบอกว่าป้าแกเนี่ยเป็นคนขี้งกมากๆนิดๆหน่อยๆเนี่ยไม่ได้เลยและพอป้าแกพูดแบบนั้นครับคุณนิกเองก็ไม่รู้จะแย้งยังไงเอากระป๋องนมมาวางรองน้ำมันที่หยดอยู่แบบนั้นนั่นแหละ ไม่ซ่อมก็ไม่ซ่อมไม่เป็นไร หลังจากนั้นครับเรื่องที่เพื่อนของคุณนิกละเมอเห็นร่างคนห้อยอยู่ที่พัดลมเพดานเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่ในโรงงานเลยคือเพื่อนคนอื่นๆเห็นหน้าคุณนิกทีไรก็ต้องให้คุณนิกเล่าเรื่องหลอนๆที่เจอให้ฟังประจำซึ่งตัวคุณนิกเองก็ไม่เคยเจอเลยนะครับแล้วก็ไม่มีด้วยครับเรื่องหลอนๆที่เขาลือกันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณนิกเองไม่ได้กลัวผีด้วยมั้งครับพอคนอื่นเขาเล่ากันไปเล่ากันมาเนี่ยมันก็มีเรื่องเรื่องนึงที่เข้าหูคุณนิกมาเหมือนกัน นั่นก็คือเรื่องของประวัติหอพักที่คุณนิกกำลังอาศัยอยู่ในตอนนี้มีคนเล่าต่อๆกันมาครับว่าหอพักแห่งนั้นเนี่ยเคยมีแรงงานต่างด้าวใช้เชือกห้อยคอกับพัดลมเพดานเพื่อปลิดชีวิตตัวเองซึ่งรายละเอียดมากกว่านั้นเนี่ยคุณนิกเองก็ไม่รู้นะครับและคนที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือห้องที่เกิดเรื่องมันคือห้องไหนกันแน่แต่เรื่องที่เขาเล่าต่อๆกันมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้าล็อกกับสิ่งที่คุณนิกเจอมากเลย เรื่องหลอนของพัดลมที่หยุดเวลาตีหนึ่งสิบนาทีในทุกๆวันเป็นใครใครก็หลอนแต่ว่ายกเว้นคุณนิก หลังจากนั้นครับพอเงินเดือนออกเนี่ยคุณนิกเองก็มานั่งดื่มคนเดียวอยู่ในห้องจิบไปเรื่อยๆจนได้ที่ตอนนั้นครับคุณนิกเขาบอกว่าตัวเขาเองนึกเฮี้ยนยังไงก็ไม่รู้นะครับพูดออกมาลอยๆคือเงยหน้ามองขึ้นไปที่พัดลมเพดานในห้องตัวเองครับแล้วก็พูดคนเดียวตอนนั้นคุณนิกเขาพูดไปว่าที่เขาพูดเนี่ยจริงหรือเปล่าวะใช่พัดลมตัวนี้หรือเปล่าที่มีคนผูกคอ คือในตอนนั้นคุณนิกน่าจะเมาได้ที่ครับแล้วก็ทำอะไรแบบไม่ค่อยมีสติแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะบวกกับความที่ตัวเองเป็นคนไม่กลัวผีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วคุณนิกก็เลยพลั้งปากพูดออกไปแบบนั้น และกลางดึกของคืนนั้นนั่นแหละครับคุณนิกนอนหลับและรู้สึกว่าพัดลมเพดานเนี่ยมันหมุนเปิดเองทั้งๆที่ตัวคุณนิกไม่ได้เปิดนะครับในวันนั้น พอคุณนิกได้ยินเสียงพัดลมหมุนสักพักใหญ่ๆเสียงพัดลมมันก็ช็อตแล้วก็ติดขัดเสียงดังจนทำให้คุณนิกลืมตาขึ้น แต่ในระหว่างที่ลืมตาเนี่ยคือไม่ได้ลืมตาชัดนะครับเหมือนกับว่าตัวเองกำลังสลึมสลือตาพร่ามัวแบบคนที่ยังไม่ได้ตื่นเต็มที่ ภาพตรงหน้าของคุณนิกตอนนั้นคือคุณนิกเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งกำลังห้อยตัวอยู่บนพัดลมเพดาน โดยลักษณะของผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนที่ผิวค่อนข้างคล้ำตัดผมสั้นใส่กางเกงฟุตบอลตัวเดียว พอคุณนิกเห็นแบบนั้นแล้วครับร่างของผู้ชายคนนั้นที่คุณนิกเห็นก็ค่อยๆหมุนตัวมาทางที่คุณนิกนอนเผยให้เห็นหน้าตาของผู้ชายคนนั้น หน้าตาที่เขียวช้ำแบบม่วงๆกับดวงตาที่เหลือกขึ้นด้านบน เขาหันมามองคุณนิกอย่างช้าๆพร้อมกับขยับปากพูดออกมาเป็นภาษาที่คุณนิกไม่รู้จัก และสักพักหนึ่งพอผู้ชายคนนั้นเขาพูดจบ ภาพตรงหน้ามันก็หยุดนิ่งไปและตาของคุณนิกก็ค่อยๆพล่ามัวขึ้นเรื่อยๆจนมันดำมืดสนิท คุณนิกตื่นขึ้นมาในตอนเช้าครับเห็นว่าพัดลมเพดานเนี่ยมันกำลังหมุนอยู่โดยที่เมื่อคืนก่อนนอนคุณนิกเขายืนยันนะครับว่าไม่ได้เปิดแน่ๆคุณนิกเปิดแค่พัดลมตั้งพื้นครับ ในตอนนั้นตัวเองก็รู้ได้ในทันทีว่าสิ่งที่ตัวเองเจอเนี่ยมันคือของจริงแน่ๆในเมื่ออยากจะรู้ผู้ชายคนนั้นที่พัดลมเพดานเขาก็จะทำให้รู้แต่ผู้ชายคนนั้นเขาพูดกับคุณนิกว่าอะไรคุณนิกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าคุณนิกเองก็ไม่เข้าใจภาษาที่เขาสื่อสารมาและถ้าให้เดานะครับภาษาที่ผู้ชายคนนั้นเขาพูดมันคือภาษาพม่า และพอคุณนิกรู้เรื่องแบบนั้นครับคุณนิกเองก็เงยหน้าพูดกับพัดลมเพดานอีกครั้งคุณนิกจำได้นะครับว่าตัวเองพูดไปว่า ผมไม่รบกวนแล้วนะครับต่างคนต่างอยู่เชิญพี่ลอยตัวตามสบายได้เลยแล้วก็ช่วยรักษาความสะอาดห้องด้วยเพราะว่าน้ำมันมันหยด คุณนิกจำได้ว่าพูดแบบนั้นจริงๆนะครับและหลังจากนั้นเป็นต้นมาคุณนิกเองก็ไม่เคยเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้อีกเลย อาจจะเป็นเพราะว่าคุณนิกเองไม่เคยเปิดพัดลมเพดานตัวนั้นอีกเลยก็ได้ และหลังจากเรื่องที่คุณนิกเจอคุณนิกก็อยู่หอพักแห่งนั้นอีกประมาณสามปีแล้วก็ย้ายไปทำงานที่ระยองครับ ระหว่างที่คุณนิกอยู่ที่หอพักแห่งนั้นคุณนิกก็เคยได้ยินคนเขาเล่าเกี่ยวกับหอพักแห่งนั้นต่างๆนานานะครับทั้งป้าขายส้มตำทั้งลุงวินมอเตอร์ไซค์สรุปแล้วคุณนิกก็เชื่อครับว่ามีต่างด้าวเสียชีวิตที่นั่นจริงๆเพราะว่ากันว่าผู้ชายคนนั้นเขามาทำงานที่เมืองไทยกับภรรยาภายหลังครับภรรยาของเขาเนี่ยทิ้งไปมีสามีเป็นคนไทยตัวเขาเองก็เลยรับไม่ได้ตัดสินใจจากโลกนี้ไปแต่เพียงลำพัง คือคุณนิกได้ยินแบบนั้นมานะครับแต่เรื่องจริงเป็นยังไงคุณนิกเองก็ไม่ขอยืนยันนะครับรู้แค่เพียงว่ามีจริงและคุณนิกเองก็เจอจริงๆแค่คุณนิกไม่ได้กลัวผีเหมือนคนปกติทั่วไปเท่านั้นเอง ผมว่าคุณนิกพูดถูกแล้วนะครับคือถ้าเป็นคนปกติทั่วไปเนี่ยเขาก็จะกลัวเนาะแล้วก็อยู่ไม่ได้ตั้งแต่เพื่อนเห็นแล้วล่ะตัวเองไม่ต้องรอให้น้ำมันหยดก็ได้นะครับเป็นผมเองผมก็คงขอย้ายห้องดีกว่าแต่ว่าเรื่องราวมันผ่านมานานแล้วครับคุณผู้ฟังผมเองก็ไม่ทราบนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยห้องเช่าห้องนั้นหรือว่าหอพักหอนั้นเนี่ยยังเปิดบริการอยู่หรือเปล่า โดยปกติที่คุณนิกเขาบอกครับตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้กลัวอยู่แล้วไม่ว่าเจออะไรก็แล้วแต่ภาพที่เห็นตรงหน้าเนี่ยก็คือรู้ว่ามีจริงนั่นแหละแต่ว่าตัวเขาไม่กลัวไงพอไม่กลัวก็อยู่ร่วมกันได้คุยกันรู้เรื่องสื่อสารกันรู้เรื่องถึงวิญญาณของผู้ชายคนนั้นเขาจะสื่อสารเป็นภาษาพม่านะครับแต่ลึกๆแล้วผมคิดว่าโลกหลังจากที่เราหมดลมหายใจไปแล้วเนี่ยสามารถสื่อสารกันได้ด้วยกำลังของจิตนั่นเองครับผมไม่คิดว่ามันจะมีกำแพงภาษาในโลกวิญญาณอะไรทำนองนั้นครับแน่นอนล่ะคุณผู้ฟังเรื่องราวของคุณนิกต้องบอกว่าอย่างแรกเลยผมก็สงสารเหมือนกันนะดวงวิญญาณของผู้ชายคนนั้นเนี่ยถ้าหากมันเหมือนเรื่องเล่าที่เขาเล่าต่อๆมาจริงๆเขาคงจะผิดหวังมากๆครับภรรยาคนเดียวของเขาอุตส่าห์ดั้นด้นมาจากต่างประเทศแล้วก็มาทำงานด้วยกันอยู่ๆครับวันดีคืนดีภรรยาทิ้งแล้วก็ไปมีครอบครัวใหม่ตัวเขาเองเนี่ยต้องอยู่โดดเดี่ยวแต่เพียงลำพังเขาก็เลยตัดสินใจครับลาโลกนี้ไปคนเดียวดีกว่าน่าเศร้าเหมือนกันนะอย่างในหลายๆเรื่องหรือว่าในหลายๆคลิปวิดีโอที่ผมเคยเล่าให้ฟังครับคุณผู้ฟัง มันมีความเชื่อความเชื่อหนึ่งคือคนเราเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเลือกที่จะปลิดชีวิตตัวเองก่อนที่เราจะหมดอายุขัยแล้วเนี่ยโลกหลังหมดลมหายใจของเราครับเราจำเป็นจะต้องทำพฤติกรรมแบบนั้นหรือทำกิจกรรมแบบนั้นครับเหมือนครั้งที่เรายังมีลมหายใจอยู่ทำต่อเนื่องวนเวียนไปวนลูปไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะหมดอายุขัยนั่นเองเหมือนกับวิญญาณของผู้ชายคนนี้เลยครับคุณผู้ฟังผมคิดว่านะเขาเองน่าจะต้องมาห้อยตัวอยู่ตรงนั้นในทุกๆคืนตอนตีหนึ่งสิบนาทีตามที่คุณนิกบอกนั่นแหละ ในช่วงที่พัดลมหยุดครับมันอาจจะเป็นช่วงเวลาทับซ้อนเนาะเหมือนกับว่าช่วงเวลานั้นในครั้งที่ผู้ชายคนนั้นยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเป็นช่วงที่เขาหมดลมหายใจนั่นเองครับมันอาจจะทำให้พัดลมตัวนั้นที่เคยมีประวัติเนี่ยขัดข้องในช่วงเวลาเดียวกันในทุกๆวันนั่นเองครับอันนี้ผมคิดเองเออเองนะคุณผู้ฟังอย่าถือว่าเป็นสาระแล้วก็เป็นความจริงและคุณคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดไลค์ให้สักหน่อยหรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการและคุณผู้ฟังที่ฟังทุกวันแต่ยังไม่กด Subscribe เนี่ยรบกวนกดให้พวกเราด้วยนะครับจะได้เจอกันทุกวันเนาะ และสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ฟังผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบเลยไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้านะครับผมขอให้คืนนี้ เป็นคืนที่ดีนะครับ